สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ้อมก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะรูปปั้นนะคะที่ สร้างไว้ระลึกถึง เรวนิดาสนะคะเป็นนักรบผู้กล้านะคะในสมัยก่อนที่ มีการ มีสงครามกันนะคะเพื่อนๆก็ คือมีความ กล้าหาญนะคะมีความกล้าหาญนะคะ ที่จะ สู้รบกับ ศัตรูที่มาลุกรานในหลายๆร้อยปีก่อนที่ผ่านมานะคะ ที่นี่เขาก็เลยมาสร้าง มาสร้างไว้ตรงนี้เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย มีการสู้รบกันอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่เขตนี้นะคะ ก็เลยมาสร้างเพื่อเป็น อนุสรณ์นะคะเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงผู้กล้าในสมัยก่อนนะคะอ้อมก็จะพาไปชม รอบนอกด้วยนะคะข้างๆก็ แต่ว่าด้านหลังนู่นด้านหลังนู่นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะแต่ว่า ด้านในก็ไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้นะคะเพื่อนๆก็เลยเราก็จะมาชมแค่นี้ก่อนเนาะ นะคะ เราไปชม ข้างๆเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราเดินไปดูตรงนี้นะคะ นะคะมีคนทักทายนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะ สร้างอนุสรณ์ไว้นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวอ้อมพูดไปด้วยดีกว่าเนาะคือแบบว่า เพื่อเอ่อ แฟนอ้อมเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่า ตรงรูปปั้นตรงนี้นะคะที่ชื่อเลโอนิดัสเนี่ยนะคะเขาก็ เอาไปสร้างเป็นหนังอยู่นะคะเป็นภาพยนตร์อยู่นะคะ ภาพยนตร์สามร้อยนะคะคือตอนนั้นน่ะในยุคนั้นคือเอ่อกรีกเขายังไม่มีทหารเยอะมากพอนะคะ ก็จะมีสามร้อยประมาณนี้ค่ะแต่ ตอนสู้รบกันก็จะมีประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ได้ส่งทหาร มาช่วยรบนะคะก็เลยชนะไปค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะประวัติถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ เราไปชมใกล้ๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถมาชมกันได้เที่ยวชมกันได้ค่ะอยู่ติดถนนเลยนะคะ อาจจะมีเสียง รถรบกวนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้อ้อมขอตัวลาไปแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ้อมด้วยนะคะเจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ